สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมจะมา ทดสอบประสิทธิภาพของกางเกง Carhartt นะฮะ สาย workwear นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่า กางเกง Carhartt ตัวเนี้ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะวันนี้เรามีให้รถเหยียบเลยครับผม นี่นะฮะนี่จะเป็นรถของเรานะฮะที่จะมาเหยียบในวันนี้นะฮะ โอ้โหดูกางเกงเป็นไงบ้างครับผม กางเกง ยับนะสภาพผม ยับจริงนะฮะเนี่ย นะฮะมาดูสภาพหลังจากที่ให้รถเหยียบแล้วนะฮะ นี่นะฮะสภาพหลังจากที่ให้รถเหยียบมาแล้วฮะโอ้โหสภาพเดิมอยู่ครับผม สวยงามครับสวยงามครับนี่แหละฮะความทนทานของกางเกง Carhartt นะครับ